ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดโบราณคู่บ้านคู่เมือง นครศรีธรรมราช โบราณสถานอันทรงคุณค่าใจกลางเมือง ศูนย์รวมความศรัทธาและประวัติศาสตร์อันยาวนานของภาคใต้ เป็นที่ตั้งขององค์พระบรมธาตุเจดีย์ อันเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ได้มานมัสการพระบรมธาตุเจดีย์กันอยู่ไม่ได้ขาด พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์สถาปัตยกรรมแบบทรงระฆังคว่ำ มีจุดเด่นที่ยอดเจดีย์หุ้มด้วยทองคำแท้ ภายในบริเวณพระธาตุเจดีย์จะมีเจดีย์ขนาดต่างๆ รายล้อมรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์ ดูราวกับว่าผู้สร้างมีเจตนาที่จะให้เป็นบริวารของพระบรมธาตุเจดีย์ เมื่อเข้าไปในพื้นที่ภายในวิหารคด จะพบว่าพื้นที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบบริเวณภายในขององค์พระบรมธาตุเจดีย์ จะมีพระพุทธรูปปูนปั้น เรียงเป็นระเบียบ เป็นแถวยาวตลอดทุกด้านของระเบียง นับร้อยองค์ พระพุทธรูปเหล่านี้เป็นฝีมือช่างสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ การที่มีพระพุทธรูปอยู่ล้อมพระบรมธาตุเจดีย์นี่เอง ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระด้าน ตัวระเบียงรอบฐานพระบรมธาตุเจดีย์จะมุงด้วยกระเบื้องดินเผาสีแดง ระเบียงหรือวิหารนี้จึงเรียกกันว่าวิหารทับเกษตร หรือระเบียงตีนธาตุ วิหารพระทรงม้า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิหารม้า ที่เรียกกันเช่นนี้ก็เพราะว่าภายในวิหารนี้มีปูนปั้นเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติตอนพระพุทธองค์ทรงม้าเสด็จออกบรรพชา อยู่ที่ฝาผนังจึงเรียกกันทั่วไปว่าวิหารม้า เป็นวิหารหลัก ตรงกลางวิหารมีบันได ยี่สิบสอง ขั้น ทอดเป็นทางขึ้นสู่ลานประทักษิณรอบๆองค์พระบรมธาตุเจดีย์หรือลานภายในกำแพงแก้ว ผนังทั้งสองข้างมีปูนปั้นเป็นภาพเทวดาและสัตว์ในเทพนิยาย ด้านซ้ายตอนบนมีพระพุทธบาทจำลอง ด้านขวาเป็นรูปพระหลักเมือง เชิงบันไดทางขึ้น มียักษ์และหัวนาคอย่างละหนึ่งคู่ ปลายบันไดจะมีจตุคามรามเทพเป็นรูปปั้นองค์ลอย ประทับอยู่ตรงบันไดทางขึ้น ลักษณะเป็นเทวดาทรงเครื่องกษัตริย์ ภูษาสีทอง ประทับท่าชันเข่าทั้งสององค์ องค์หนึ่งชื่อ ขันตุคาม องค์หนึ่งชื่อ รามเทพ เป็นทวารบาล และจะมีบานประตูแกะสลักทั้งสองบาน โดยบานประตูด้านซ้ายเป็นรูปพระพรหม ส่วนด้านขวาเป็นรูปพระนารายณ์ ขอเชิญทุกท่านที่มีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองนครศรีธรรมราช เข้ามากราบไหว้นมัสการพระบรมธาตุเจดีย์ เพื่อได้สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์และความงดงามของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารด้วยตัวเอง สวัสดีครับ